ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับ
แรงมาก
วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าการอัปโหลดคลิปวิดีโอของเรานะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเรา
โดยที่เราไม่ต้องไป
แกะไปเผากัน
ตั้งค่าอะไรมากมายเวลาเราจะลงคลิปนะครับ
กินดูกันเลยนะครับ
เราก็สามารถลงได้เลย นะครับ โอเค ให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่
ก็เป็นหวัดนะครับตอนนี้
YouTube Studio นะครับ จริงๆมันสามารถไปได้หลายที่นะครับ ใครที่ถนัดเมนูตรงไหนก็สามารถกดไปได้ นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับ การตั้งค่า การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลดตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะสอน นี่นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงชื่อเนี่ย นะครับ สมมุติว่าเรามีวิดีโอ นะครับ เราอยากจะตั้งชื่อวิดีโอที่เราอัปโหลดเนี่ยให้มันเหมือนกัน นะครับ เราอาจจะใส่ ชื่อเราลงไปในในตรงนี้ นะครับ เวลามันอัปโหลดคลิปมันก็จะขึ้นชื่อตัวนี้มานะครับ แต่เราก็สามารถที่จะไปแก้ไขเพิ่มเติมได้ใน ในส่วนที่เรากำลังอัปโหลดคลิปลงไป ตัวนี้จะเป็นแค่ค่าเริ่มต้นเฉยๆนะครับ ตรงคำอธิบายเราก็สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ให้มันเป็นกิจลักษณะไว้เลยนะครับ เวลานี้เราจะได้ไม่ต้องไป เพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็จะใส่ตัวนี้เป็น กิจลักษณะไว้นะครับ ทุกคลิปเลย นะครับ ตรงแท็กนะครับ แท็กผมก็จะใส่แท็กชื่อช่องของผม นะครับ แต่เวลาอัปโหลดคลิปผมก็จะใส่แท็กเพิ่มเกี่ยวกับคลิปนั้นลงไป นะครับ ส่วนตัวนี้ การตั้งค่า ขั้นสูงนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกหมวดหมู่ สมมุติว่าช่องของเราเนี่ยเกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเราก็สามารถเลือกตรงนี้ไว้เลยนะครับ แต่คลิปที่ที่เราลงเนี่ยจะต้องเป็นคลิปเกี่ยวกับหมวดหมู่นั้นโดยตรงด้วยนะครับ ส่วนการสร้างรายได้นะครับ ใครที่ยังสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่มีให้ขึ้นแบบนี้ นะครับ ส่วนใครที่สร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกประเภทของโฆษณานะครับ นี่ครับ เลือกได้นะครับ ติ๊กออกได้ เราอยากจะได้โฆษณาแบบไหนนะครับ แล้วแต่แต่ช่องของผมนี่จะเลือกหมด นะครับ โอเค นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถามว่าตรงนี้มันจะขึ้นตรงไหนนะครับ ไปดูกัน นะครับ ถ้าแก้ไขก็กดบันทึกด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ โอเคครับ อ่ะ ผมจะไปที่สร้างนะครับ อัปโหลด ใครจะเลือกอัปโหลดแบบ ธรรมดาแบบคลาสสิกก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะขอเลือกเป็นแบบคลาสสิก นะครับ มันง่ายดี อ่ะ หาคลิปมาครับ สักหนึ่งคลิปอ่ะสมมติว่าเป็นคลิปนี้ อ่ะจะสังเกตเห็นไหมครับ ตรงที่ผมตั้งค่าเริ่มต้นไว้อะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเลย นี่ครับ แท็กพวกนี้มันจะขึ้น ที่คลิปของเราอัตโนมัติ นะครับ เราก็สามารถเพิ่มรายละเอียดอะไรลงไปได้นะครับ พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ เช่นผมอาจจะพิมพ์ตรงนี้ว่า title อ่ะ title tag อ่ะผมก็สามารถ ก๊อปมาเลย ผมเกียรติพิมพ์ครับ วางแท็กไปเลย แนะนำให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยด้วยนะครับ เนาะอ่ะแค่นี้เองครับ ก็ เผยแพร่นะครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามมาได้นะครับ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้พิมพ์ตรงนี้เลย ทำไมมันขึ้นมาได้ยังไง นะครับ ตรงนี้มันขึ้นมาได้เพราะว่าเราเนี่ยไปตั้งค่า จากตรงนี้นะครับ ดูย้อนไปนิดหนึ่งครับ เผื่อบางท่านไม่เข้าใจ นี่ครับ มันขึ้นจากการตั้งค่าตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ